สวัสดีครับท่านผู้ชม ด่วนสามทีมเต็งจ่อคว้าตัวโจนาธานเข็มดี สิบเอ็ด ตัวจริงผังนี้เป็นไง ทีมชาติไทยดวลกับเลบานอน และเปิดคะแนนค่าสัมประสิทธิ์ตัวแทนจากไทยลีกทั้ง สี่ ทีม ในสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึก เอ ซี แอล ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกรุมแย่งตัวโจนาธานเข็มดี ปราการหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก ดีกรีทีมชาติไทยชุดแชมป์คิงส์คัพ สองพันยี่สิบสี่ สถิติลงสนามให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ สาม นัด ยังไม่แพ้ใคร ชนะเวียดนาม ชนะฟิลิปปินส์ และชนะซีเรีย ซึ่งตอนนี้โจนาธานเข็มดี เจ้าตัวอยู่ระหว่างการเดินทางไปที่ประเทศเดนมาร์ก เพื่อทำธุระเรื่องพาสปอร์ต และพักรักษาอาการบาดเจ็บ และโจนาธานเข็มดี เจ้าตัวเตรียมที่จะเดินทางกลับประเทศไทยในสัปดาห์หน้า และล่าสุดมีกระแสมาแรงเป็นอย่างมากว่า สามทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก เดินหน้ารุมแย่งตัวโจนาธานเข็มดี มาเสริมแกร่งให้กับทีม นำโดย บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทีมยักษ์ใหญ่ย่านปทุมธานี และอีกสองทีมเต็งที่รุมแย่งตัวปราการหลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนคือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และการท่าเรือ เอฟ ซี โดยทั้งสามทีมต่างต้องการตัวโจนาธานเข็มดี ไปเสริมแกร่งให้กับทีมในไทยลีกเลกสอง โดยทางโจนาธานเจ้าตัวเคยเอ่ยปากว่าเป็นแฟนตัวยงของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และตอนนี้ทางบุรีรัมย์ดูเหมือนว่าตำแหน่ง ซี บี ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ว่าใครจะยืนคู่กับใคร ถึงแม้จะเสียประตูน้อยก็ตามในเกมลีก แต่ฟุตบอลถ้วยเอเชียตำแหน่ง ซี บี พวกเขายังมีข้อผิดพลาด ในขณะที่การท่าเรือ เอฟ ซี พวกเขาก็ไม่ลงตัวเท่าไหร่ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เป็นทีมที่ยิงคู่แข่งได้เยอะก็จริง แต่ก็เป็นทีมที่เสียประตูง่าย ส่วน บี จี ปทุมยูไนเต็ด เป็นทีมที่มีข่าวพัวพันกับโจนาธานเข็มดีมากที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าโจนาธานเข็มดีจะไปโผล่ทีมไหน ผังนี้เป็นไงทีมชาติไทยชุดทำศึกฟีฟ่าเดย์กับทางเลบานอน ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริง ชุดที่ดีที่สุดที่คาดว่าน่าจะลงสนามดวลกับเลบานอน ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ มาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทย ได้ทำการประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบสาม ราย ชุดทำศึกฟีฟ่าเดย์กับทางเลบานอน และสปป.ลาว ถึงแม้จะขาดตัวหลักอยู่หลายตำแหน่ง แต่เกมที่จะพบกับทางเลบานอน ทีมอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลก ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ จำเป็นต้องเอาชนะให้ได้ เพื่อสะสมคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้ง ส่วนเกมที่สองที่พบกับทางสปป.ลาว เกมนี้วัดอะไรได้ไม่มากนัก ขึ้นอยู่กับว่าไทยเราจะชนะกี่ประตู โดยทีมชาติไทยชุดทำศึกฟีฟ่าเดย์รอบนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย ในการทำศึกฟุตบอลรายการ เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเดือนธันวา เปิดผัง สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทย ชุดที่ดีที่สุดในเกมดวลกับเลบานอน มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตามเดิม ผู้รักษาประตูเป็นสรานนท์อนุอินทร์ แผงแบ็กโฟร์ประกอบไปด้วย นิโคลัส มิคิลสัน สุพันธ์ทองสง เอเลส ดอเลาะ และเควิน ดิโรลัม กองกลางตัวรับสองคนเป็นวิลเลียม เวเนเชอร์ คอยบัญชาเกมร่วมกับพีรดล ฉ่ำรัศมี สามประสานในแดนหน้าเป็นเอกนิษฐ์ปัญญา สุภทัศน์ เหมือนตา และอนันต์ยอดสังวาน ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นธีรศักดิ์เผยพิมาย กองหน้าจากการท่าเรือ เอฟ ซี และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าผังนี้พอที่จะอัดเลบานอนได้หรือไม่ โดยไทยเราจะพบกับทางเลบานอนในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกา เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ส่วนตัวผมแล้วมองว่าเกมนี้ไทยเราน่าจะปิดประตูแพ้เลบานอน ขึ้นอยู่กับว่าไทยเราจะยิงได้กี่ลูก ด่วนค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกอย่างเป็นทางการล่าสุดจ่อแซงจีน หลังฟุตบอลถ้วยเอเชียผ่านไปสัปดาห์ที่สี่ เอ เอฟ ซี ได้เปิดค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกอย่างเป็นทางการ หลังฟุตบอลถ้วยเอเชียผ่านไปแล้วสี่นัด ทั้งฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลีก และฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู โดยตัวแทนสโมสรจากไทยทั้งสี่ทีม ลงการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชีย สัปดาห์ที่สี่ ฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลีก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่าสัมประสิทธิ์บวกศูนย์หลังจากที่บุกไปแพ้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสศูนย์ประตูต่อห้า ฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทู การท่าเรือ เอฟ ซี ค่าสัมประสิทธิ์บวกสองหลังจากที่บุกไปชนะจื้อเจียงสองประตูต่อหนึ่ง แบงคอกยูไนเต็ดค่าสัมประสิทธิ์บวกสองหลังจากที่บุกไปชนะรีแมนสี่ประตูต่อหนึ่ง และเมืองทองยูไนเต็ดค่าสัมประสิทธิ์บวกสองหลังจากที่บุกไปชนะไดนามิกเฮิร์บเซบูเก้าประตูต่อสอง ผลงานสี่ทีมตัวแทนจากไทยสัปดาห์นี้บวกอยู่ที่หกคะแนน โดยคะแนนเฉลี่ยสัปดาห์นี้บวกอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คะแนน ซึ่งทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกล่าสุด ไทยตามหลังจีนอยู่ที่ สามจุดสี่สาม คะแนน จ่อได้โควต้าฟุตบอลเอเชียสองบวกหนึ่งแซงจีนขึ้นไปรั้งอันดับที่สามโซนเอเชียตะวันออก ค่าสัมประสิทธิ์ฟุตบอลถ้วยเอเชียโซนตะวันออกที่หนึ่งญี่ปุ่น ที่สองเกาหลีใต้ ที่สามจีน ที่สี่ไทย ที่ห้าซุปเปอร์ลีกมาเลเซีย ที่หกเอลีกออสเตรเลีย ที่เจ็ดวีลีกเวียดนาม โดยทั้งสามลีกนี้เบียดกันมัน มีคะแนนห่างกันไม่ถึงสามคะแนน ที่แปดลีกฮ่องกง ที่เก้าลีกสิงคโปร์ และที่สิบเป็นลีกอินโดนีเซีย ส่วนลีกที่ตกไปเป็นลีกฟิลิปปินส์ คาดว่าฤดูกาลหน้าน่าจะเห็นไปเล่นฟุตบอลถ้วยระดับชาเลนจ์ของเอเชีย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ